ดราม่าไม่เคยพัก คุณพิมรี่พายออกมาล่าสุดนะคะ ของขึ้นอีกแล้ว มีประเด็นที่ชาวเน็ตไปทักว่าคนดูน้อยจัง และคุณพิมรี่พายก็เหมือนเก็บอาการไม่อยู่นะคะ ก็ของขึ้นโมโหมาเลยบอกว่า มึงเงินเดือน14,000สิ้นเดือนผ่อนอีออน ต้องแดกมาม่าแบ่งครึ่งทุกวัน เอาสิทธิ์อะไรมาพิพากษาชีวิตกู เอาเครดิตอะไรมาว่ากูตกต่ำมาฟังประเด็นนี้กันค่ะ ชาวเน็ตก็จับสังเกตนะคะว่า อันเนี้ยคุณพิมรี่พายเนี่ยมีการดื่มแอลกอฮอล์ก่อนที่จะมาไลฟ์สดอีกเช่นเคยหรือเปล่านะคะทำให้ของขึ้นแล้วก็ปล่อยของขนาดนี้เลยนะคะ นี่คือคำพูดของคุณพิมรี่พายขออนุญาตไม่อ่านแล้วกันนะคะอนุญาตยกความคิดเห็นของชาวเน็ตท่านนี้มานะคะว่ามันเป็น mindset ของคนไทยหรือเปล่า ที่ถ้าคุณจนน่ะคุณไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงนะ แต่ถ้าคุณรวยโอเค คุณมีสิทธิ์พูดได้หรือเปล่า อันนี้แหละค่ะเป็นความคิดเห็นที่น่าสนใจนะว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังมีความเหลื่อมล้ำและมีระบบทุนนิยมอยู่หรือเปล่า ความเห็นของคุณแม่ประวินก็น่าสนใจนะคะ ที่ยกประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้มาให้ทุกคนได้ลองนำเสนอกันดู อยากให้ลองคิดตามดูค่ะว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยประเทศไทยของเรามีโครงสร้างทางสังคมอย่างไรกันแน่ ถ้าพูดถึงประเด็นของคุณพิมรี่พายนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นเรื่องของการยกสงครามรัสเซียยูเครนมาเป็นเรื่องตลกเรื่องของคุณไอตานะคะ ที่เหมือนอาจจะพูดจาเหยียดว่าคุณไอตาเนี่ยเป็น รีวิวเวอร์เป็นยูทูบเบอร์มานานแล้วทำไมยังไม่ดัง หรือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการที่ด่าลูกค้าแบบบางคนอาจจะฟังแล้วแบบสนุกสนาน แต่สำหรับคนที่ถูกด่าไม่สนุกเลยค่ะ จึงทำให้ตอนนี้กระแสโซเชียลเปลี่ยนไป ไม่ชอบในสิ่งที่คุณพิมรี่พายพูดคำหยาบหรือในการที่พูดยกให้ตัวเองสูงขึ้น และกดให้คนอื่นต่ำลงหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวเน็ตนะคะกำลังรู้สึกไม่โอเคอยู่นั่นเองค่ะ คุณพิมรี่พายก็เคยแตะประเด็นเรื่องของลุงโทนี่แล้วก็เรื่องของประเด็นการเมืองอะไรต่างๆ และมีอีกหลายประเด็นเลยที่ทำให้ชาวเน็ตไม่พึงพอใจ แต่คุณพิมรี่พายก็ปล่อยคลิปทำความดีอะค่ะ สุดท้ายชาวเน็ตก็หายโกรธ แต่ณตอนนี้กระแสเริ่มเปลี่ยนแล้วสิคะ กระแสเริ่มตีกลับแล้วสิคะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคนที่จะทำความดีได้เนี่ยต้องดีทั้งการพูดการกระทำด้วยหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่สังคมกำลังตั้งข้อคิดเห็นกับคุณพิมรี่พายนะคะ และนี่คือความคิดเห็นของชาวเน็ตที่มีเงินเดือน14,000เหมือนที่คุณพิมรี่พายพูดนะคะ อันเนี้ยก็ค่อนข้างเห็นอกเห็นใจมากๆเลยนะคะได้เลยอยากจะนำเสนอว่าใจเขาใจเรานะคะ และอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเห็นของชาวเน็ตนะคะ ถึงประเด็นนี้นะคะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเราลดอีโก้ลงเนี่ยชีวิตเราก็จะดีขึ้นหรือเปล่านะ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ช่วยแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพด้วยนะคะ ก็ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ MC Wonder Da ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย